You think you're the only one that have it, right? And you don't even know that I swapped the size. That's the extra large.
Is it?
Happy birthday, babe.
โอ้ละลายหมด
ละลาย
ที่สองร้อยหกสิบต้องมีไงถ่ายกี่ช็อต
เนี่ยหมุนเนี่ย
อ่ะมันได้ของมันเองใช่ไหม เหมือนพาโนรามาใช่ไหม มันได้รอบอย่างนี้เนาะ กว่ามันไม่กับกล้องที่เป็นแม็กกล้อง
วันนี้เราหลอกคนแก่มาเดินป่า
ใช่แล้ว ขนาดถูกเปลี่ยนเสื้อยังไม่รู้เลย
ดูฮะดูเสื้อแก
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดแกครับผม เห็นไหม
My phone, where did I put it?
สวยมันนึกว่า
อะไรลืมของใช่ไหมไม่ทันอะไรก็ลืมของแล้วครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้ดูกรุ๊ปของเรานะครับวันนี้ มืดตึ๊ก โอ้โหแปดองศาครับ แปดองศา
แปดองศาเอง
เอง
พร้อม
แนะนำตัวนะครับในทีม
สวัสดีค่ะ
ผมก่อน ผมสวยครับไฟนันทนาการ
เจนนี่ค่ะ หัวหน้าแก๊งค่ะ
ป๊อปค่ะ
แผนก เอานันทนาการไป
น้ำหวานโภชนาการค่ะ โอ้ลืมแผนกค่ะ
เคที่ดิบิซิตี้ค่ะ สันทนาการค่ะ
เบนครับเบน
ผู้ชายสร้างงาน
ปาค่ะ
Present yourself.
Not sure.
Is คุณลุงจินฝ่าย support support everything.
Center support.
ยังค่ะ
จะมีระยะทางสามกิโลสองร้อยเมตรครับ มีทั้งหมดสองยี่สิบเอ็ดจุดใช้เวลาการเดินสองสี่ชั่วโมงครับ พร้อมไปได้เลยครับ
ไปเลยครับ
ที่เราจะเสริมสุขที่เล่นที่เก่งนะครับ
ครับผม
พร้อมไปเลยครับ
ไป ไม่ไม่ไม่เอา
อ๋อ มันก่อนลงทางนี้กับสวยด้านหลัง
อืมลงแหมทางพี่อ้อมเป็นวงกลมอะ
มึงเอาไปก่อน น้อยๆไปก่อน ตรงนั้นลงมาตรงนั้นน้องเก่งเราจะกลับทางไหน
คือถ้าไปถึงจุดที่เก้าแล้วไม่ไหวแล้วก็เดินย้อนกลับทางเดิมนะครับ
อ๋อ
อย่าพูดคำนั้นกับทีมเราเด็ดขาด <laughs>
เดี๋ยวถ้าเราไปถึงจุดที่เก้าเราก็จะเดินอ้อม
ทีมเราไม่มีคำว่าไม่ไหวนะฮะ
เราจะต้องให้สำเร็จ
มีแต่จะหามนะฮะ คือขอบห้ามเดิน
ลานข้างหน้านี่จะเรียกว่าลานเสด็จนะครับเพราะว่าราชินีคนหนึ่งจุดด้านนานครับน้ำตกที่มีชื่อว่าน้ำตกลานเสด็จเลยครับ
อ๋อ ประชากรของเรา
ผมไม่เล่นเลย
<laughs> เดี๋ยวเราจะถอดเสื้อแล้วโดดน้ำตกกันนะครับ <laughs> First point waterfall
อือฮึ น้ำหวาน ทำไรจ๊ะ
หมดนี่มันก็จะจะเป็นแฟลตแล้วมันจะเป็นพื้นเรียบแล้ว
เราเดินมาได้ประมาณเกือบเกือบกิโลแล้วนะครับ นี่แวะถ่ายรูปครับไม่ใช่เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยก็หยุด เหนื่อยก็ชะลออย่าไปแช่นี้
ใช่ เดินเดินหยุดหยุด
หายใจไม่ทันเหมือนกัน
แกถ้าแกผ่านลำปางมาได้นะเนี่ย จิ๊บจิ๊บ
ใช่
ป้าเขย่าจัง
คุณเนื้อมาเซลฟี่ตัวเก่ามา
เซลฟี่เดี๋ยว
เอา
แกหมอหงไทยเหอะ
เอาเอาสตางค์สอดไว้ในหันหนัก
<laughs>
นี่จะตก
เดี๋ยวจะเห็น
ออกได้ไหม
ได้
ได้
เนี่ยปะโขเนี่ย
ทำไรนะ
อ้วกได้ไหม
พวก อาสวยวิดีโอพร้อม
ป่าไปเลยไอ้ดูมันอย่างเงี้ยอันกะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้
ร้อนแล้วเนี่ย
เป็นธรรมดา
ถอด
ถ้าพี่หวานอ้วกสักครั้งหนึ่งพี่หวานก็จะรู้สึกดีละใช่
ถอดกระทอมาได้ คือถอดบนมาก่อน
แสดงว่าเมารถ อันนี้เราต้องโทษว่าเมารถ
อืม นี่เมารถนะครับ
อ่านี่เมารถมา
อันนี้กี่แม่
ขยับไปขึ้นมาก่อน ระวังไม่ไปไกลนะกิ้งลงลุ่มเลย
ไปแล้วครับหนึ่งลาย ไอเดียพี่เจนนี่นะครับ วันนี้ที่พามาเดินป่านะครับ
ทางก็จะเป็นประมาณนี้พี่หวานชิวๆแล้ว
อ๋อผ่านไปสิครับ
อ้าวไม่บอก
เฮ้ยนี่มาเหมือนบอกคุณลุงช่วยเข็นแล้ว
คุณลุงช่วยเห็นเรา อืมคุณลุงบอก คุณลุงบอกว่าแบบว่าสงสารน้องเก่ง
มาแล้ว
พี่บอม ขอลูกอม
Watch out, Nemline's got a second wind. Move aside.
น้ำหวานดูน้องข้างหลังหน่อยนะ ดูสิ
เก่งจังเลย ร้อนแล้วเนี่ยตอนนี้
You gotta breathe. Deep breath.
นี่มีมุม พี่บอมก็ได้หาไปเลย
นี่นะฮะ ทีมของเราก็ไปแล้วนะครับ
แบบเส้นทางนะแบบเส้นทาง
เรามีฝ่ายปฐมพยาบาลเพียบนะครับผม
เห็นไหมบอกแล้วเอา first aid ในกล่องตะกี้ไหม
มาด้วยกันต้องไปด้วยกัน
ใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วใช่ไหมไอ้ฝนสองร้อยเมตรเดี๋ยวจะเป็นทุ่งหญ้าแล้ว
เนี่ยที่เขาเฮกันเนี่ย
ทำไมทุกคนไม่เป็นอะไรกันเลย
เอ้า
เอา
ก็นั่นแหละเป็นคำถามว่าทำไมน้ำหวานเป็นอยู่คนเดียว
บอกแล้วให้ไปซ้อมวิ่งก่อน
ดูน้องแซงมาเนี่ย
เห็นไหมอายไหมอายไหมอ่า
โอ้ย
ขอไหมเท้าเขาไหม
โอ้อ๋อแม่อุ้มมา
เอาไหมเอาไหม
เออเอาไหม
อ่า
เอาไหม
เอามาค่ะเอาเลยค่ะขอบคุณ
มามาขอบคุณครับโอ้หล่อสุด
ค่ะ ขอบคุณจ้า
ผมบอกเอาไม้ตั้งแต่ที่แรก
เทพบุตรเลยเนี่ยไอหวานเนื้อคู่แกมาแล้วเนี่ย
ๆเห็นไหม
ไม่เป็นไร
พี่ไกด์ต้องสละไม้ให้ครับผม
เนี่ยเท้าไปเลย
ไอวีโอไอ้ แบบเนี้ย อัดวีโอเนี่ยมันเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่ ตอนนี้เราเดินขึ้นเนินเขาใกล้ถึงตรงทุ่งหญ้าแล้วนะครับ เอาเอาพี่หวานอย่าเพิ่งนั่งสิ
โอ้อยู่แล้วจะเข้ามานั่งอะไรเงี้ ย
We're gonna be in the viewpoint soon. Are you happy?
Yeah. In the out, get in the sun soon. <laughs> I'll be, I'll be happy.
Yeah. <laughs> We do the trip. It's for you because your birthday. That's why we do the hard trip.
<laughs> Yes, always hard.
Yeah. No one already. <laughs>
Come and sit in the sun.
Let's see. Wow. So pretty.
You want to drink of water while you're there?
ปล่อยเขาเดินไปก่อนเนาะ หายใจแรงพี่
เหรอห้ามก่อน
สวยค่ะนิสัยไม่ดี
I check my phone have signal.
ได้ยินเสียงหายใจแบบฮือฮาฮือฮาไหมครับ เหมือนกระทิงอะครับ
โอ้ยเร็ว ไปสอบไปถ่ายรูปโบนะ
เนี่ยไม้เราก็มีเห็นไหม
Candice tried to ring me this morning.
เนี่ยไว้ ตีตูดนะครับเนี่ยเวลาแบบ
I missed her. I never had the ring tone down.
พี่หวานจะวิ่ง
อือฮึ
เดินไม่ไหว
I tried to call her back, but she must be working.
Yeah.
ดูสิ
อ๋อ เอาสวยไปมันแบ็คเปย์พี่
ดูพี่หวานมันนั่งตรงนี้นะ แล้วดูวิวด้านหน้ามันนะ มันไม่ยอมลุก เห็นไหมวิวอย่างสวย พี่จินนี่บังหมด
เออ
แม่ไปยืนไปยืนตรงนั้นไป
ไปยืนสูดอากาศดีกว่าอันก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอ
เนี่ย
ขอ
ขอให้หายหายใจ
เชื้อราเยอะ
ขอเออขอหายใจ
นิ่งก่อน Continue walking.
Yeah, don't stop her while she's going with.
Yes.
โยม เห็นไหมนั่นน่ะ ลงกันนั่นน่ะ
อย่างสวยอ่ะ
ลูกสับปะตองตอนหลังน้องออกมาต้องเลี้ยวขวาเนี่ย
เดินลงสันดอย
ต้องหาอำเภอสันตองให้ตาก่อน
อย่างงามครับอย่างงาม
ขอบคุณค่ะ
คือบรรยากาศเลยหมอกครับลง
<laughs> วิวครับพี่วิววิว
ก็เห็นเดินมาข้างหลังแล้วก็บอกว่าอย่างงาม
มันจะมีตอนที่ฝนตกใหม่ๆนะมันก็จะ
ถ้าฝนตกสักหนึ่งวันแล้วก็วันพุธสมมติว่าวันนี้ฝนตกนะครับวันพุธคือจะมีจะงามครับ
จ้า
กี่กิโลนะครับ จากจุดสตาร์ทมาถึงจนจุดชมชมวิวที่เก้าหนึ่งกิโลเนาะ
อันนี้ตอนหนึ่งรออยู่
ไกด์บอกเราว่าเพิ่งจะหนึ่งกิโลนะครับ จากจุดสตาร์ทที่หนึ่งถึงชมวิวจุดที่เก้า
ระยะทางที่มันเดินนี่คือเวลาที่มันวัดระยะทางครับเป็นเดี๋ยววัดจุดเหมือนสมมติว่าจุดที่หนึ่งไปหาจุดที่สองนะครับเป็นเดี๋ยวผ่านตรงไปเลยครับ
อ๋อเพิ่นบอกได้เอาโค้งไว้เนาะอ๋อก็ว่า
ครับไม่ได้เอาโค้งไม่ได้เอาขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
อันสามกิโลที่บอกนั่นมันน่าใจแล้วมันก่อ
ครับมันจะถ้าเผื่อแบ่งสักสี่ห้าถึงสี่ห้ากิโลครับถ้าเผื่อ
น่ะเขาถึงบอกว่าสามกิโลอันนี้ไง
คุณล็อกดาวน์ <laughs> เขาบอกว่าหนึ่งกิโลที่เขาวัดคือดึงเส้นตรงนะครับ ไม่ได้วัดแบบโค้งซ้ายขวานะครับ
ว่าตักอะไรนะ
ไป
ว่าจาก จากซักสื่อเลยอ่ะพี่
ดึงเส้นตรงครับพี่จากจุดหนึ่งถึงจุดที่เก้านะครับว่าหนึ่งกิโล
จุดหนึ่ง
ในในข้อมูลเขียนว่าสามกิโลเนาะเขาว่าให้เผื่อไปประมาณสี่ถึงห้าโลครับ มาถึงตรงจุดนี้ ผมว่าเราน่าจะลงไประเบียงสองนะครับ
ไปอยู่ระเบียงสองแล้วสิมานั่งอยู่ทำไมตรงนี้
คนจะไม่ค่อยเยอะ
เอาไป
หมูเปรี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเตรียมกันก่อน
เราไปถ่ายตรงไหน
เตรียมสิ นั่นไงระเบียงล่างนั่นไง
เราจะถอดเสื้อก่อนแล้วค่อยอันนี้เค้กทีหลังเนาะ เดี๋ยวรอคนหมดก่อนเนาะ
ไม่ใช่สิแล้วเวลาเราถ่ายเค้กเราเราถ่ายขนมปังเสื้อเราก็จะได้อยู่แต่ไง
ก่อน
น่าสงสารลุงดินมากครับ มาแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่ครับผม
ตอนนี้ก็คือรอโทรศัพท์ญาติไม่มีใครโทรมาสักคน
<laughs> มีการวางแผนไว้เป็นร่วมเดือนนะครับ
อยู่ก็โทรศัพท์รอ
เห็นไหมดูแผนดูแผนพี่จินนี่เห็นไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นไหม
อยู่เฉยๆเสร็จหนึ่ง
เรียบร้อย
พี่หวานเป็นลมได้สมจริงบ้าง
อันนี้แกล้ง อันนี้แกล้งใช่ไหมนะหวานแกล้งมันต้องมีสีสันหวานเป็นการสร้างสีสัน
อันนี้แกล้งใช่ไหม You want to to get the best view, the viewpoint, the many people now.
แต่ถ้าเราไม่ไปแทรกเขา
เดี๋ยวผมไป survey ระเบียงล่างแป๊บหนึ่ง
เราก็ไม่
หาจีให้กูน้อยไหม พี่ปอเดี๋ยวมีหมอกที่ตกก็มาปลายฝนต้นหนาว
อ่า เดี๋ยวเขาถ่ายให้เสร็จเดี๋ยวเราก็ต่อเขา
อุ้ยมันก็ยังเห็นหมอกจางๆอยู่นู่นนะ
เรา
หมอกควันหรือเปล่า
หมอกควันหรือเปล่าน่ะเจ้าโอ
หมอกควัน
มันสีไม่ขาวไง
นะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เห็นเสื้อคนลุงไหมครับ <laughs>
You think you're the only one that have it, right? And you don't even know that I swapped the size. That's the extra large.
Is it?
The one that you wear now.
How'd you do that?
เซอร์ไพรส์
ค่าขนม
ถือให้หน่อย
เสื้อเสื้อชุ่ม
อ่ะมาถอด
เสื้อชุ่มนี่ไงได้ถอดแล้ว
ถอด
เสื้อออกกางเกงด้วย
ไปรีบรีบ ถ่าย
That's the extra large, babe.
I still, it does feel better. Yeah, the, I knew the other one was tighter. I thought it was because I stretched it before I put it on.
You think I don't know your size?
ไปขอน้องขอมาถ่ายรูปแป๊บแป๊บแป๊บอันนี้ขายเอาเสื้อมาปัดอะตายนี่ปะเนี่ยเปิ้นจะอ่านนะเนี่ย
อ่ะยังไม่ต้องปักเทียนก็ได้
พี่จินนี่ให้คุณลุง
น้องน้องนั่นอยู่ไหนอ่ะ
น้องน้องเก่ง
นี่ไงยืนนั่นน่ะ
Happy birthday babe.
โอ้ละลายหมด
ละลายมันเปลี่ยนเลยไอ้หวานเสียงมันเปลี่ยนเลยไอ้หวานอ่ะ
ไม่เห็นแล้วเลขหกสิบหายหมดละมีทิชชู่มาใครเอาทิชชู่มาบ้างไหม
ทิชชู่มัน Happy birthday
Happy
Happy birthday ค่ะ
sixty year
Nice shirt.
ถามอ่ะมันแห้มาขึ้นมากินก่อน
ตอนนี้เรากำลังช่วยกันกินให้หมดนะครับ
ช่วยกันกิน
ไม่งั้นเราจะได้หิ้วลงไปนะครับ
ป๊อปบอกว่าป๊อปไม่อยากหิ้วลงไปแล้ว
อืม
มาป๊อปเข้ามา
มาเลยมามายืนเรียงกันเลยเนี่ยพี่กวางป้อนรายบุคคลเลยเนี่ย
พันพันพัน
เลยได้ไหม
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อย
Is taste good?
ใจ
<laughs>
โทษนะ
Yeah, we we can make it big because we gonna
ทำจริงเหรอ จริง
That's big enough.
Yeah, I think it's big
เก่งมาก
<laughs> We just thinking we're gonna make small big the small big.
ไม่ดู
อุ้ยเสียใจอ่ะ Thank you for the mixer too.
ดาวชิ้นใหญ่กว่า
เห็นไหมฮะ อร่อยไม่อร่อยเกือบจะหมดหรือว่าเราไม่ได้ทานข้าวเช้ามานะ
หิวกันแน่เลย
<laughs> คือเราหิวกันใช่ไหม
เอาอย่างนี้เอาเอาเอาแม่ยกไปเลยไป
เออใช้มือเลยนั่นน่ะ
ง่ายดี
อร่อยเจ้าโอสุดยอด
เนื้อมันแน่นดีอ่ะเนื้อมัน
อร่อยมาก
ทำเพื่อต้องกินทำ
อร่อย
เอาจริงๆนะ
นะ
อร่อยมาก
นึกว่าเอส แอนด์ พี
ไอปลาซ่อมมีนี่ทำไมไม่ใช้
บื้นเป็นก้อนใหญ่เลยเนื้อเดียวกัน
ไม่ทันใจ
อร่อย
อันนี้ที่ไหนอ๋อซื้อ
มาซื้อทำเองฮะ
ทำเองเหรอ
นี่ป๊อปจ้าโอเบเกอรี่
โอ้แบบ น้องเก่งอร่อยไหมครับ น้องสาวพี่ทำบอกนี้
ฮะ
เขาอยาก
พี่เอาก้อนใหญ่ๆไปแบ่งเพราะไกด์มันกินกันหลายคนเอาก้อนใหญ่ไปให้เขาเลย
เออเนี่ยแบ่งนี่
น่ะสามสี่ก้อนก่อนเอาไปเลย
ได้เลยอ๋อ
เนี่ยหวานหวานกินเยอะเดี๋ยว
เอา
เอานี่
เพราะ
หวาน
ไปเลยไหม
ว่าเราอะตอนเย็นก็ได้กินอยู่เออเอาเนี่ยไปให้ให้กัน
อันนี้ไปไหมอันนี้ไปไหมเอากระบะมาเอากระบะมา
อืมไป
เอากระบะมาเอากระบะ
มีอีกมีอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอาให้แป๊บแป๊บ
ไม่ใช่ค่ะพี่ พอแล้วค่ะ
เอาสองสองก้อนนั้นมาเลย อ่ะ ช่วยกันกินครับ
I should have got. I'll, I'll have to get Katie to send that photo to me.
Yeah.
เห็นไหมฮะเซอร์ไพรส์วันเกิดปุ๊บหวานกันเลยทีเดียวครับผม
อ้าวเร็วการจราจรติดขัด
อันนี้เราจะเดินลงแล้วนะครับ
ไซโคน้องทำไม ก็ดูข้างหลังสิเขาตามมันเนี่ย
ประชากรเราครบหมดหรือยังอ่ะ
แล้วไอหวานนำหน้าปุ่นไปจะลุ่งจะลุ่งแล้วนะ
หมดละ ยังไม่รู้เดี๋ยวจะมีขึ้นอีก
มันได้กินเค้กแล้วไงมันรู้สึกดีแล้ว
Oh, oh, what? So that was a joke, was it? You giving, giving me the small one.
กล้ามเนื้อ
Who did you swap it with?
แต่ว่าตอนขึ้นกล้ามเนื้อแฮมสตริงใช้งานหนัก
ไกลขนาดนั้นจะเห็นเราไหมน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เห็นสีฟ้าฟ้า ปลาบอมท็อป get change get out เฮ้ย
Mm-hmm. So who who got the small one?
ปลา ปลา Large yours is exact. เนี่ยแกใจร้อนมากเลยเนี่ยแกบอกว่าน่าจะเอาโทรศัพท์ฉันถ่ายนะจะได้ส่งให้เขาเลย
นะครับ จะเห็นนะครับ สังเกต
ตรงไหนที่เป็นรูปหัวใจอะครับตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลางเลยครับ จินตนาการเล็กๆอยู่ด้านล่างครับ ตรงพุ่มไม้ครับ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหมครับ
พี่จินตนาการไม่ออกอะอ๋อนั่นไงนั่นไงอ๋อหินตรงนั้นใช่ไหมเป็นรูปหัวใจอะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สวยเนาะ
ตอนนี้กี่โมงละ
Just got it. One.
ฮะ ถ่ายอะไร อ๋อเยี่ย
อาดิดาสก็ไม่มีขายนะอย่างเงี้ยไนกี้ก็ไม่มี
แป๊บหนึ่ง เอาใหม่
ปกติเขาขวัญซีดีไม่ใช่เหรอ
ไทยที่
หยอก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 
พี่เจนนี่ใช้ได้ยัง
เราเรารักป่าเรารักอุทยานเราไม่ทิ้งเรี่ยราด
Yeah, this is a better one. Because everyone have
Normally elephant in the C D, they put the C D.
เอ็นดูเว้ย
Everyone take off the the jacket. This one.
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะได้ไปล่ำก่อนเที่ยงนี่
This one.
หัวเหมาเกิงวันน้องเขาทำเดียวเนี่ย พี่นี่หันมาหน่อยครับ คุณลุง Say hello video.
Happy birthday.
To me.
Uh, Greg just said cheers. Everyone, uh, Arno before, give me a thumbs up. Um, Nick said, looking good, Dino. Enjoy the day, dude. That was when I sent the photos from going up the top.
Yep.
Everyone else has looked at these.
เราถ่ายแต่รั้วกั้นดีกว่าอันตราย
เออ
ตอนนี้เราเดินมาใกล้จะสุดทางเดินแล้วนะครับผม น่าจะเป็นเนินเขาสุดท้ายที่เราจะต้องได้เดินขึ้น แล้วก็น่าจะถึงจุดสตาร์ทเมื่อเช้าแล้วครับ คือระยะทางประมาณสามโล สามจุดหนึ่งมั้งฮะ แต่มันวัดแบบผ่านเส้นตรงครับ ดึงเส้นตรง สามจุดสอง ใช่ไหมโอเค สามจุดสอง นี่คือดึงผ่านเส้นตรงนะ ไม่ได้นับแบบโค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันต้องโอเวอร์แน่นอนก็คือ สี่ โลถึง ห้า โลประมาณนั้นครับ แฮ่ให้ดูทีมของผม ตอนนี้ผมลากหลังเขาอ่ะ
Well, they look more when you've got paint.
เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงนกไหมไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมหรือเปล่า เขียวขจีมากเลยเห็นไหมฮะแฮ่
หวานสุดแล้วเนี่ย
<laughs> พักผ่อนครับ พักผ่อน
เนี่ยทั้งหมดหมดกะเลยเนี่ย
<sighs>
เดี๋ยวเขาจะได้ไปรับงานต่อ
One look and I breathe. One touch feels skin deep. A picture perfect, undeserving. Ooh, ooh. Everything will probably go in and out, on and off. One thorn, and we break. Airborne as we face misconceptions, picture perfect, a balanced blend and some pretend. In and out, on and off.
You get me through, get me through. In and out, on and off.